ดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่าน ตอนนี้มีสไปเดอร์แมนขึ้นบ้านโลกวันนี้จะได้มุงหลังคาไหมเนี่ย
ได้
แล้วดูสไปเดอร์แมนนี่เนี่ย สไปเดอร์แมนคนนี้ชื่ออะไรเนี่ยลุง
ไหน
เนี่ยแหละ
หมา
ไม่ใช่ชื่อเลื่อย เลื้อยเหรอ เลื้อยไปเลยเมื่อวานเนี่ย เลื้อยยาวเลยสไปเดอร์แมน เสกต้องเที่ยงเลยเหรอ ถึงพักตรงเวลาเลยเหรอเสกนะเพียง โอ้ย
เอกนาเพียง
อืม อันนี้สานาอะไรล่ะ
นะ
เนี่ยสไปเดอร์แมนหนูเนี่ย บ้านนาไหนล่ะเนี่ย
บ้านหนองปอ
เออ
โอ้บ้านโนนลาน ฮะ
เอียง เอาเร่ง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 ลุงเร่ง อ๋อลวดหมด วันนี้จะเป็นรูปเป็นร่างแล้วเด้อ เอฟ ซี เด้อ จะมุงหลังคา พ่อได้มุงหลังคาบ่ วันนี้เราจะได้มุงหลังคากันบ่
ได้
พ่อ และและเราจะทำห้องน้ำทิพย์เนี่ยอีกนานไหม ฮะ
ฮะ
ห้องน้ำหนูเนี่ยอีกนานไหมน้ำทิพย์เนี่ย
พรุ่งนี้
เฮ้ย นี่ฝนก็มา <laughs> ไม่ต้องมาขำเฮ้ยเนาะ โอ้มีถามีหัวธนูด้วยเหรอเนี่ย เขาเรียกหัวอะไรหัวธนูติ
เออ
โอ้มาตรฐานอีหลีด้วยเนี่ย ออกแบบโดยอะไรอะสถาปนิก แบบนี้เท่เด้
เหรอ
เออ ฮะ
ไอ้พวกนั้นมันทำมันไม่ทำอย่างนี้เหรอ
ตรงๆเลย
ทำไมเหล็กมัน
ตรงอย่างเดียว
ตัดสั้นถึงทีไร
อันนี้ อันนี้น่าจะเป็นเหล็กไอ้นั่นน่ะลุง ตรงระเบียง
เหรอ
ระเบียงบ้าน นี่อันนี้น่าจะเป็นระเบียงบ้าน ข้างหน้านู้นเอามาหมดยัง
เอามาครับเอาลงกันเนาะ
อ่ะลุงรับแน่ลุงรับแน่ ข้างหน้าเหล็กเราหมดหรือยังลุง
ยัง
เออ นั่นแหละ เอาให้หมด เอาให้แน่นเด้ นี่ เราก็คุมกระไดแล้วนะ เอฟ ซี เด้อ พ่อ เราลงเข้ามาห้องน้ำน่ะนะ
ได้ไปเนี่ยตัวเนี่ย
ใช่ไหม
ได้แล้ว
ไปแล้ว อ่ะเล่นก่อนเล่นก่อน เดี๋ยวจะคุย พ่อ แล้วเรา เราลงกระไดมา เราจะเข้าห้องน้ำเราก่ออิฐตรงนี้บ่ เราได้ไม่ต้องมาทำประตูตรงกระไดเนาะ
ฮะ
เนี่ย เราก่ออิฐตรงนี้บ่
ตรงไหน
ไม่ใช่ เวลาลงเข้าห้องน้ำใช่ไหม
จะเข้าตรงไหนทีนี้ จะเข้ามุมไหน
ไม่ใช่ ไม่ใช่ เราอะ เราอะจะให้มันปิดบ้านไปเลยไง
อ่า
คนเขาก็ได้ไม่ถึงตัวเราก็อิฐตรงนี้ไปใช่ไหม ใช่ไหม แล้วก็เลี้ยวนี้เนาะ
อ่า
เออ แล้วก็ทำห้องน้ำเนาะ เอาไม่สวยแล้วทำไงอ่ะ
มันก็ไม่สวยมันก็ตรงมาเลยสิมาอย่างนี้
อ๋อ ตรงเลยวะ
เอาลงเลยยก
เออจบข่าว อ๋อเขาไล่ให้เลิกบ่อน้ำมันหมด โอ้
เนี่ย
โอ้ยคนเฝ้ายังไงวะน้ำมันหมด
เดี๋ยวปิดบ้านนะ ปิดบ้านนะมันบ่ยาก
เออ
เหล็กที่เหลือมันก็มีนี่เห็นบ่นี่
แม่น ไม่เรา เราเอาตรงเนี้ยปิดไปเลย แล้วเราจะออกทางนี้ออกไงวะ ออก
ฮะ
ทำประตูตรงนี้อีกอันเนาะ แม่นบ่ เออ เอาทีละอย่างไม่ได้หรอก หลายอย่างก็ได้ ไอ้เอ้ย นั่น เดี๋ยวดูนะซีรอบบ่าย
เอาเพิ่นน่ะ
รอบบ่ายเราจะได้ขึ้นหลังคา
นี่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 
ฮะ
เพิ่นว่าทีแรกทีละอย่าง
เออ
ให้ให้มันเสร็จนี่แต่รวมกันได้ไม่เป็นไรแต่เพิ่มเขาเรียกอย่างนี้
เออ แต่เพิ่ม
เออ
เพิ่มอะไรก็
ถ้าจะให้มันไป
ไม่หนูไม่ได้ไปถึงข้างหลังนู่น
อีก เออถ้าไม่ไปไม่เป็นไร
แค่อ้อมแอมตรงนี้
นั่นแหละ
ถ้าลุงให้หนูเพิ่ม หนูต้องรอนู่นเนี่ย เงินหนูแห้งเด้ ไม่ จะเพิ่มไปทำไมล่ะ อยู่แค่นี้ เอาอันนี้ให้เสร็จก่อนเถอะ เอาห้องน้ำทิพย์หนูให้เสร็จก่อนเถอะ
เออ นั่นแหละ เอาทีละอย่าง
เอาทีละอย่างใจเย็นๆ โอ้ย กินเนี่ยไม่รอเพื่อนรอฝูงไวกว่าเพื่อนเลย
ทีละอย่างแต่
โอ้ยนอเสกนะเพียงนะ โอ้ย เมียทำอะไรอยู่ล่ะมาหาข้าวให้ผัวกินเนี่ย ว่าย นี่ ดูสิกินเอากินเอา โกยเอาโกยเอา ไอ้คนนั่งอยู่เฉยๆไม่น่ากินเนาะ เนาะพี่เสกเนาะ
ใช่ใช่
นั่งอยู่เฉยๆไม่ได้ทำอะไรเลยนั่นน่ะ
ไม่
เออ อ่ะไอ
เออเจ้าของนี่ใส่แค่เม็ดหนึ่ง
เสร็จไหมวันเนี้ย
แล้วก็ว่างแก่ทึ่ง
นี่คน
เศษทึ่งเศษหน้า
มาถึงกาแฟ ง่วงติ กาแฟกินแล้วง่วงอย่าไปกินมัน
เดี๋ยวบอบอว่าต้องไปอันนั้นตัวหน้า
ง่วงวะ มันทำตา
ตัวนั้น
มันเย็นนะ มันฟินนะ
ตัวนั้นเจ้าเลี้ยงว่า
วันนี้มีลม
ก็
มันลม
ก็พ่อนี่ก็พ่อ
อ่ะ คลิปนี้แค่นี้นะ รอบบ่ายนะ เอฟ ซี เราจะมาขึ้นหลังคากัน ไม่รู้ได้ขึ้นหรือเปล่าก็ไม่รู้ สวัสดีค่ะ